ลุงไปแล้วลุงไปแล้วลุงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
ลุงไปแล้ว เสียงนกยังอยู่นกยังอยู่นกมันอยู่ตรงไหน
เอไปแล้ว
ลุงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
ลุงไปแล้ว ดูพี่เขาวิ่งนี่นี่นี่ยืนดูดิยืนดูพี่เขาวิ่งก่อนตรงเนี้ย
นี่นะ
นี่เห็นพี่เขาวิ่งมาไหมเร็ว เห็นป่ะ เห็นไหม น่ะเห็นไหม พี่เขาวิ่งไหม <laughs> สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดี
นอนจ้า
ตาวิ่ง ดูคุณตาวิ่งดูคุณตาวิ่งสวัสดีคุณตาด้วยสวัสดีคุณตาด้วยเร็วสวัสดี <laughs> สวัสดี <laughs> ยังวิ่งไหวนะครับเก่งมากเลยครับ <laughs> ครับ เห็นไหมตาก็ทักแล้วนะ
ไง
ไหนเสียงนกเสียงนก มา ตาก็ยกเวทด้วยสวัสดีคุณตาก่อน สวัสดีคุณตาก่อน <laughs> อันนั้นลุงเขาวิ่งลุงวิ่งนะ ลุงวิ่ง สวัสดีก่อนลูกสวัสดีคุณลุงก่อน สวัสดีคุณลุงก่อน <laughs> ไหนเสียงนกหมดยังลูก
ไปแล้ว
ดูนก นกไปยัง นกไปแล้วใช่ไหม ฮะนกไปยัง
เย็น
ไหนเราดูนกดิ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ กลับมา กลับมา ไอ้นกนกนกมานกมา เสียงนกนี่ดูนกนี่ อะไร
ว่านก
กลัวนกกลัวทำไมล่ะนก กลัวนกทำไม กลัวนกทำไมกลัวนกทำไม นี่ตามมาอีกรอบแล้วจ้าด้วยจ้าด้วยสวัสดีด้วย
ตา
สวัสดีด้วยจ้า <laughs> นี่นะเขาวิ่ง พี่เขาวิ่งสวัสดีก่อน <laughs> อืม อ่ะร้อนป่ะลูก
นอน
ร้อนนี่โอ้โหดู
ปั่น
ร้อนเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป ให้ลุงเขาวิ่งก่อนให้ลุงเขาวิ่งก่อนนั่นเห็นไหมนั่น ลุงเขาวิ่งด้วยเนี่ยสวัสดีลุงก่อนเร็วสวัสดีลุงก่อน <laughs> สวัสดีครับพี่ ครับไปวิ่งกับลุงไหม
อิง
อืม
อิงไม่
วิ่งไหม
อิง
วิ่งไหมวิ่งนู่นนู่นมาอีกคนแล้วนู่นนักวิ่งมาอีกคนแล้วนั่น เห็นไหม นักวิ่งมาอีกคนไหม พี่ก็วิ่งนี่นักวิ่งทีมชาติเลย นักวิ่งทีมชาติสวัสดีด้วยสวัสดีพี่ก็ด้วย นักวิ่งทีมชาติ <laughs> สวัสดีแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วดูเสียงนกดิลูกเสียงนกดิ
หัวหัว
กลัวนกอ่ะ
หัวเนาะ
กลัวทำไมล่ะนกนั่นน่ะเสียงกุ๊ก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 เปื้อนหมดแล้วโดนอะไรมา นั่นนก
ไปมา
นั่นนก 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 นกเห็นป่ะ นกไหม ไหนร้อนไหมล่ะ จะวิ่งแล้ว
หัวเนาะ
วิ่งวิ่งแล้วกลัวนกอ่ะ กลัวทำไมล่ะนก
หัวเนาะ
นี่ป้าก็วิ่งสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อน
กี่ขวบแล้วกันเนี่ย
2 ขวบครับ
ตายเก่งจัง
ครับ2 ขวบ ร้อนไหมลูก
ไม่
ไหนตัวไหน ตัวไหนไหนไหนไหม เดี๋ยวลุงก็มาแล้วนู่น ลุงเขามา อ่ะไปเดี๋ยวให้วิ่งให้ลุงเขา วิ่งก่อนให้ลุงวิ่งก่อนให้ลุงวิ่งก่อน เอาสวัสดีคุณลุงด้วยสวัสดีคุณลุงด้วยลูกสวัสดี
เท้า
สาวตาสาวตา เดินไปทีนี้เดินไปดู นกป่ะ นั่นกุ๊ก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  กุ๊ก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 นกนะ นั่นนกมันอยู่ตรงไหนหาตัวมันเจอไหมล่ะลูกได้ยินแต่เสียง นั่นน่ะกุ๊ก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 
เสียง
เสียงนกนั่นน่ะ เสียงนก มานั่งนี่นั่งนี่สบายเลย
เก๋
นั่งนี่เอาหัวเราะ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 นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่โอ้สบายจังเลย นั่งนี่หัวเราะอีกครั้งหนึ่งโอ้ยหัวเราะอีกครั้งหนึ่ง
เสียงใจ
เสียงนกเสียงนก นกร้อง สวัสดีคุณตาสิจะโบกมือเดี๋ยวมาใกล้ๆคุณตามาใกล้ๆสวัสดีด้วย สวัสดีด้วยลูกสวัสดีด้วยสวัสดี <laughs> สวัสดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตาหอมทีได้ป่ะโอ้เก่งมากเลย โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
จ้า
ไหน อะไรเจอตัวอะไร อ๋อ ย่า กลับบ้านยัง
ย่า บ้าน
กลับยัง
กลับบ้าน
จะกลับหรือยังลูก
จ้า
เอาเดินเล่นอีกรอบนึงแล้วก็กลับ ตายังไม่ได้เอาของมาเลยเดี๋ยว เดินมาทางนี้ ของยาหยีพาเที่ยวแล้วเนี่ย นี่ที่นั่งก็มีลูก นั่นนกนะนกเต็มเลยนะ เห็นนกป่ะ เห็นนกป่ะตรงนั้น เห็นนกป่ะ ไป ดูนกดิ ดูนกดิ นั่นนกนี่นู้นเต็มเลยนู่นนก ไปช้าๆสิเดี๋ยวนกก็กลัวลูก นั่นนกกลัวหนูแล้วนกหนีหมดแล้ว นกกลัวหนู นกเห็นนกป่ะ เห็นนกไหม นู่นนกไปนู่นแล้ว นกไปนู่นแล้ว นู่นนกนกนก ไหนไหน นี่นั่งนี่ นั่งนี่ถ้าจะนั่ง
อย่างนี้
นี่นั่งนี่ ถ้าจะนั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่ อ่ะขึ้นมา นั่งสบายเลย เอาถุงเก็บด้วยนะ ถุงเก็บนี่ น้องยาหยีได้ที่นั่งนะ สบาย เอาหัวเราะด้วย หัวเราะด้วยดีใจ บอกแม่ที่บอกแม่ที่มาเที่ยว
แม่ไปเที่ยว
มาเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเที่ยวบอกยายนุด้วยไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว ไหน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  ไหนไหน ไหนไหนไหน
อันนี้
นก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 
นกกินไง
นกเขากำลังกิน นั่นอย่าไปกวนเขาลูก ไม่กวนนะหลบมาทางนี้ จะนกกลัว นกจะกลัว นั่นไปทางนั้นนกก็กลัว <laughs> นกก็กลัวแหละ
นั่น
กลับยัง กลับยัง จ้าตาอีกทีนึงนั่น ตาหลายรอบแล้ว เอาขึ้น ขึ้น ขี้นกเปล่า ขึ้นได้ไหม ขึ้น ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นเองได้ด้วยเก่ง โอ้ยสบายไหมหัวเราะ หัวเราะ อย่าลงไปทางนั้นอย่าลง ไปนี่ตามทางไป ตามทางไป ตามทางเอาวิ่งวิ่งเดี๋ยวล้ม ค่อยเดินลูก <laughs> วิ่งนะครับ ครับ วิ่งกับตาเลย วิ่งกับตาเลย จ้าอีกรอบหนึ่งจ้าตา <laughs> วิ่งเหนื่อยแล้ว เอาหัวเราะเร็ว เอ้ยเหนื่อยยังลูก
หน่อย
เหนื่อยยัง
หน่อย
เหนื่อยแล้วเนาะเหนื่อยนั่งพักนะเหนื่อยนั่งพัก
ไปเอา ไปแล้ว
นกมีเสียงไหมนก
เดี๋ยวที่ไหน
นกนั่นนก นก พื้นมันเปียกนะลูก พื้นเปียก พื้นเปียก โอ้ยโอ้ยหลุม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  เจอหลุมไปตรงนี้ นู่นนู่นนู่นดูลุงเขามา ดูลุงเขามานู่น ไปสวัสดีก่อนอย่าวิ่งแรง อย่าวิ่งแรงลูกอย่าวิ่งแรง อย่าวิ่งแรงอย่าวิ่งแรง ได้หลายรอบยังครับ <laughs> ครับ เนี่ย ตายกเวทด้วยวิ่งด้วยโอ้โหสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
ชื่ออะไรคะ
<laughs> บอกชื่อก่อนลูกชื่ออะไรลูก บอกตาสิ <laughs> อย่าลงนั่นอย่าลงนั่น เอาอีกแล้ว เปื้อนลูกเปื้อนไปทางโน้น นั่นเดินไปทางโน้น เดินมานี่ อย่าลงนั่นอย่าลง บอกไม่ให้ลงก็ลงอีก เนี่ยดูลุงเขาวิ่งทางข้างบน ไปไม่ห้ามลง จะได้กลับ ไปบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย วิ่งเร็วเลยใช่ไหมนี่ วิ่งเร็วเลยใช่ไหมไป นี่ไปรถ
น้องยาหยีค่ะ
น้องเอาอะไร เอาอะไร อันนี้สองอันนี้แล้วก็ ข้าวโพดนะครับตูมตาม เอาข้าวโพด ไหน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 ดูหน้าที่ พาไปวิ่งมา
ตูมตาม นี่ค่ะ
เอาตูมตามเอาใส่ถุงเลยครับ
เอาอะไรอีกครับ อะไรอีกลูก